Stand with me or despair.
Oh yes, it's just lovely.
ครับ สวัสดีครับ สำหรับใครที่ใช้ตัวโปรแกรม msi afterburn อยู่นะครับ ที่ดูค่าต่างๆนะครับ ของการทำงานของเครื่องคอมพิวเตอร์เราครับ เวลาเราเล่นเกมนะครับ อาจจะสงสัยนะครับ อาจจะเคยไปดูคลิป ที่ไหนมานะครับ สงสัยว่า วิธีการนะครับทำให้ตัว ปกติมันจะเป็น จี พี ยู cpu เป็นอะไรครับ วิธีการเปลี่ยนชื่อนะครับ นี่คุณจะเห็นในใน ในนี้ในนี้ครับ ตรงที่ค่าของมันนะครับ ที่ผมตั้งไว้นะครับ จะเป็น จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ นะครับ Ryzen ห้าพันหกร้อย เอ็กซ์ นะครับ หรือจะเป็นส่วน ram ส่วนอะไรเราก็สามารถเปลี่ยนชื่อได้นะครับ ใครที่สงสัยว่าเขาเปลี่ยนชื่อกันยังไงนะครับ วันนี้ผมมีวิธีนะครับ เดี๋ยวตามมาดูกันเลยนะครับ สำหรับวิธีการเข้าไปตั้งชื่อนะครับ ในตัว msi afterburn นะครับ ตั้งชื่อพวก cpu พวก จี พี ยู พวกการ์ดจอ ram อะไรต่างๆของเรานะครับ วิธีการนะครับ ในที่นี้นะครับสำหรับใครที่มีตัวโปรแกรม msi afterburn นั้นนะครับ ให้ดับเบิลคลิกขึ้นมาครับ ดับเบิลคลิกขึ้นมาเสร็จให้คุณไปที่การตั้งค่านะครับ Setting นะครับ skin ของแต่ละคนอาจจะแตกต่างกันนะครับ ให้คุณมาที่ Setting พอมาที่หน้า Setting เสร็จนะครับ หน้า Setting เสร็จคุณจะเห็นเนี่ยครับ General Fan ให้คุณมาที่เนี่ยครับ Monitor อะไรเนี่ยครับ เสร็จคราวนี้นะครับ ในส่วนของ จี พี ยู นะครับ จี พี ยู Use จี พี ยู Temperature เนี่ยครับ คุณให้คุณเลื่อนลงมานะครับ ที่ตัวคำว่า เนี่ย Override Group Name นะครับ ถ้าว่าไม่ได้ติ๊กถูกนะครับ ให้คุณมาติ๊กถูก แล้วคราวนี้คุณอยากจะตั้งชื่ออะไรครับ ให้คุณมาตั้ง จี ที เอ็กซ์ สามศูนย์เก้าศูนย์ ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเอาตามที่คุณการ์ดจอที่คุณใช้อยู่อย่างของผมก็ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ นะครับ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ เนี่ย ที ไอ ก็ได้นะ จริงๆมันไม่มีนะ ที ไอ แล้วแต่คุณจะตั้งชื่อนะครับ พอคุณตั้งชื่อเสร็จนะครับ เนี่ย ถ้าคุณแสดงผลแบบเป็นตัวเลขแบบต้นคลิปที่ผมทำให้ดูนะครับ ให้คุณมาคลิกที่ Override Group Name นะครับ แต่ถ้าคุณ ตั้งแสดงผลนะครับของตัว msi afterburn นะครับ เป็นแบบกราฟนะครับ ให้คุณมาคลิกที่ Override Graph Name นะครับ หรือว่าถ้าทั้งสองอย่างก็คลิกทั้งสองอย่างนะครับ แต่ส่วนมากก็จะใช้อย่างใดอย่างหนึ่งกันนะครับ ตัว msi afterburn นี่มันจะแสดงผลเป็นกราฟก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ปกติผมไม่จะใช้เป็นตัวเลขนะครับ ในที่นี้พอเราได้แล้วใช่ไหมครับ Override Group Name นะครับ เราก็ใส่ชื่อไปครับ ใส่ชื่อเสร็จนะครับ Apply โอเคนะครับอ้าวคราวนี้คุณอยากจะเปลี่ยนชื่อตัว cpu นะครับ cpu ให้คุณเลื่อนลงมานะครับ ที่คุณตั้งค่าให้มันโชว์ให้มันแสดงไว้นะครับ cpu Temp เอ่อ Temperature เนี่ยครับ ให้เราลงมาที่ Override Group Name เช่นเดียวกันนะครับ ในกรณีคุณตั้งค่าให้แสดงผลเป็นตัวเลขนะครับ แล้วคราวนี้คุณก็มาตั้งนะครับ คุณก็มาพิมพ์ในช่องนี้ครับ แล้วก็ Apply โอเค ก็อันเป็นอันเสร็จเรียบร้อย ครับ ก็ง่ายๆครับสำหรับวิธีการ เข้าไป ตั้งค่าชื่อนะครับ ตั้งชื่อมันให้มันแสดงผลเป็นชื่อตาม cpu การ์ดจอที่คุณใช้นะครับ หรือว่าคุณจะตั้ง พวกพวก ram ก็ได้เหมือนกันนะครับ ram คุณอยากจะตั้งเป็นอะไรครับ bus use ก็ได้นะครับ คุณอยากจะเปลี่ยนชื่อเป็นอะไรก็ได้นะครับ ตามที่คุณอยากจะ อยากจะเปลี่ยนนะครับ ก็ง่ายๆครับ โดยการที่คุณลงมาที่ตัวนี้ครับ override group name เสร็จคราวนี้ ปกติมันจะเป็นสมมุติ fan speed นี้มันก็จะเป็นเปลี่ยนเป็นชื่อตามที่คุณตั้งนะครับ ก็ง่ายๆครับสำหรับวิธีการ เข้าไปตั้งค่าชื่อ ในการแสดงผลต่างๆของตัว msi afterburn นะครับแล้วเดี๋ยวแถมทิ้งท้ายหน่อยนะครับ msi afterburn มันจะทำงานควบคู่ไปกับ ตัว ตัวนี้ครับ Riva Riva Tuner นะครับ Riva Tuner เสร็จนะครับ มันจะทำงานควบคู่กันนะครับ วิธีการปรับขนาดนะครับ การแสดงผลให้เล็กให้ใหญ่นะครับ คุณสามารถเลื่อนที่ตรงนี้ได้เลยนะครับจะให้เล็ก ให้ใหญ่อย่างนี้ก็ได้นะ แต่มันจะไปบังเกมที่คุณเล่นหรือเปล่านะครับ ก็ลองดูครับ คุณปรับเสร็จปุ๊บเอาขนาดนี้นะครับ แล้วก็ใช้เมาส์ลากได้เลยนะ ว่าจะให้มันอยู่ส่วนไหนของหน้าจอคุณนะครับ คุณก็ใช้เมาส์ลากได้นะครับ ไม่ต้องไปใส่ตัวเลขอะไรให้มันยุ่งยากนะครับกะว่าประมาณพอดีแค่นี้ปุ๊บ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ ครับก็คร่าวๆครับสำหรับวิธีการเข้าไปเปลี่ยนชื่อตัว เปลี่ยนชื่อ ของตัวพวก cpu พวกการ์ดจอเราหรือว่าจะเป็นอย่างอื่นนะครับ ในตัว msi afterburn นะครับ ถ้าดีถ้าเป็นประโยชน์รบกวนฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับครับ สวัสดีครับ